นะครับมีตัวรับความรู้สึกร้อนหนาวด้วย ปลายประสาทเช่นรู้สึก มี รู้สึกอุ่นรู้สึกเย็นนะครับตัวรับเช่นโดนความเย็นตัวรับความรู้สึกเย็นก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวรับความรู้สึกอุ่นก็มีอีกตัวหนึ่งเราประคบลูกอุ่นๆใช่ไหมก็มีประสาทอีกตัวหนึ่งรับ นั้นจะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลย compression Pacinian นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนอกจากจะมีปลายประสาทซึ่งสัมพันธ์กับพวกเรามากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาระบบตรงนี้ให้ดีมากไปก็ทำให้ไปทำลาย ปลายประสาทเขา คือสิ่งที่เรานวดกันมากเกินไปแรงเกินไปหรือความร้อนกระทบกับเขามากเกินไปจนปลายประสาทเขาเสียก็มี ทำยังไงให้พอเหมาะพอดีอยู่ตรงไหน นะฮะอาจารย์ฝากตรงนี้ สีของผิวหนังเป็นไง เกิดจากอะไรคนเรามีผิวดำผิวขาวเขาเรียกเม็ดสีหรือ pigment นะเม็ดสีก็จะมีหลายชนิดก็ชนิดที่หลักๆคือเมลานิน pigment เราไม่ค่อยชอบเลยเนาะเราอยากจะเอาไอ้เมลานินออกเหลือเกินเอายาเอาอะไรมากู ไอ้ตัวอะไรต่างๆมาลดเม็ดสีมาทามาพอกแหมเดี๋ยวนี้ whitening กันเป็นแถว ก็คือไปลดการทำงานของเม็ดสี หรือบางอย่างไปทำลายเลย ก็มีนะครับ เม็ดสีจริงๆก็มีผลนะครับช่วยปกป้องร่างกายเหมือนกัน นะครับปกป้องรังสี UV อะไรต่างๆได้แต่บางทีรังสี UV ก็ไปทำลายเขาทำให้เขาไม่ทำงานจนเลยเกิดการเป็นฝ้า นะฮะอันนี้ carotene pigment ก็คือสีเหลืองที่เราออกผิวสีเหลืองๆเนี่ยก็มีเม็ดสีเหลืองอีก นะครับงั้นถามว่า คนยุโรปทำไมขาวก็เพราะว่าเมลานิน pigment เขาน้อย นะเม็ดสีสีดำเนี่ยสีน้ำตาลดำหรือน้ำตาลเขาน้อย นะครับ แล้วเขาคนผิวเหลืองฮีโมโกลบินมีเม็ดสีอีก ทำไมหน้าเราแดงๆอยู่ในเม็ดเลือด หน้าเลือดไอ้คนนี้ <laughs> ก็คือฮีโมโกลบินนะก็คือสารสีแดงหรือสีชมพูซึ่งอยู่ในเลือดนั่นเองเพราะเลือดมันต้องแทรกอยู่ตามไหนตามผิวเราทั้งหมดอยู่ใต้ผิวหนังชั้นหนังแท้ใช่ไหม นั้นคนไหน หนังกำพร้าบางมากๆหนังแท้ก็บางอีกก็เลยเห็นเป็นรอยเส้นเลือดเห็นหน้าแดงๆนะครับ แต่บางคนทาสีอย่างเงี้ยสีชมพูนี่ไม่ใช่สีข้างนอก <laughs> ทาแก้มทาอะไรอย่างเงี้ย นะแต่นี้ส่วนประกอบของผิวหนังอื่นมีอะไรมีเล็บไหม เล็บทำหน้าที่อะไร ช่วยหยิบช่วยจับวันใดที่คุณเจ็บเล็บลองจับอะไรดิ โอ้โหเจ็บหมดเลย นั้นเล็บนี้มีส่วนช่วยหยิบจับได้มั่นคงแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงมีขน ถามว่าขนมีประโยชน์ไหม ขนมีประโยชน์ทำอะไรเนี่ยขนรักแร้ ลดการเสียดสี ใครลองโกนแล้วมันขึ้นมาใหม่โอ้โหว่าใครโกนแล้วหรือไม่ก็มีขนเนี่ยเวลาเหงื่อออกเป็นไง แสบเนื้อหน้าไปหมดเลย นั้นขนตรงนี้มีประโยชน์ ลดแรงกระแทกด้วยไหม ลดแรงกระแทก นะครับลดการเสียดสีลดแรงกระแทก และที่สำคัญควบคุมอุณหภูมิได้ด้วย ขนเนี่ยนะควบคุมอุณหภูมิ
ร้อนหนูไม่มีขนนี่ไง
ใช่ <laughs> ไม่มีขนเองชอบถอนออกกันหมด
แล้วกลิ่นนะกลิ่นมันมา
กลิ่นก็เกิดจาก
ประโยชน์อะไร
การกลิ่นนี้เกิดจากหลายอย่างก็คือสารที่มันถูกขับออกเป็นของเสียในร่างกาย ใช่ไหมเนื่องจากอาหารการกินของเราก็ได้บางคนกินกระเทียมนี่ออกมาที่ขนเลยถูกไหม หรือกินอาหารที่
แต่ทำไมเจาะจงออกตรงรักแร้เยอะจังเลย
อ๋อมันเป็นจุดอับจ้ะจุดนี้มันเป็นจุดอับปกติจุดอื่นมันออกแล้วมันก็ระเหยเร็วถูกไหมแต่จุดนี้มันอับมันก็เลยสะสมพอหมักไว้แบคทีเรียที่อยู่ตรงนี้เชื้อโรคมันก็เลยกินเป็นอาหารก็เลยเกิดการเหม็นกันใหญ่ เข้าใจไหมฮะมันต้องแก้ทั้งสองอย่างทั้งภายในภายนอกเรากินอาหารอะไรความสะอาดของเรามีไหมภายในบางคนเหงื่อออกเหม็นๆมากๆบางทีเกิดจากโรคภายในครับ คนเป็นเบาหวานไปดูดิ คนเป็นเบาหวานพอใกล้ๆเนี่ยกลิ่นรู้เลยว่ากลิ่นคนเบาหวาน มัน จะออกจากข้างในครับ รู้เลย
กลิ่น
ดึงยาก็ด้วยแล้วก็โรคเขาด้วย น้ำเหลืองเขาออกมาซึมมา ได้กลิ่นรู้เลยคนเป็นเบาหวานที่แผลกำลังเฟะเน่า
พูดแล้วเห็นภาพ
กลิ่นปากก็แรงนะ
<laughs> ถูกต้องกินปงกินปากหมดเลย นี่บางทีคนกินปากแรงก็อาจจะเกิดจากลำไส้กระเพาะอาหารที่เราไม่สะอาดกินอะไรแล้วหมักหมมเหมือนเป็นถังขยะ มันก็ออกมาเนื้อสัตว์อะไรแล้วแต่ งั้นถ้าคน นะก็ต้องดูแลต่อมเหงื่อนะก็มีต่อมเหงื่อด้วยต่อมเหงื่อทำอะไรครับ ต่อมเหงื่อทำหน้าที่อะไร
ขับเหงื่อ
ขับเหงื่อช่วยปรับอุณหภูมิ เหงื่อเนี่ยเวลาที่เราร้อนๆเวลาที่เราเป็นไข้ นะเวลากินยาไปมันจะขับเหงื่อออกมามันจะน้ำเนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิหรือช่วยพาความร้อนไล่ระเหยออกไปถูกไหมทำให้ตัวเย็นขึ้น แต่ถ้าเหงื่อออกมากไปมากๆก็ตัวยิ่งเย็นจัดก็อันตรายเหมือนกัน ก็ไม่ดีต้องพอความเหมาะ นะครับเป็นช่วยระบายความร้อนได้เหงื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วผิวหนังของร่างกายนำหน้าที่อะไรครับห่อหุ้มร่างกายปกป้องสิ่งแวดล้อมรังสีแรงกระแทก นะเชื้อโรคต่างๆถ้าใครไม่มีผิวหนังเป็นไง ติดเชื้อง่ายอย่างเช่นกรณีคนไฟไหม้น้ำร้อนลวก นะฮะหรือผิวหนังโรคดักแด้อะไรต่างๆไม่มีผิวหนังเห็นไหมพวกนี้จะต้องโอ้ยเชื้อโรคเดินเข้าไปตรงนั้นหน่อยเชื้อโรคก็เข้าแล้วแต่พวกเราอยู่ได้ทนได้หนาได้ขนาดนี้ก็เพราะมีผิวหนัง นะไม่เป็นอะไรงั้นใครหนังหนาก็จะดีหน่อย
พอไม่ต้องหนังหนา
<laughs> นะครับทนแหมบางคนโดนแรงกระแทกแรงกระทบนะฮะโดนต่อยโดนอะไรยังไม่เจ็บเลยนะนักมวยเห็นไหม อึดทนได้ก็เพราะผิวหนังเป็นตัวรับ นะครับ ป้องกันเชื้อโรคสู่ร่างกายด้วยถ้าใครไม่มีแผลเปิดอยู่เป็นไงต้องปิดให้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าโจมตีถึงภายในไม่มีด่านนะครับขับเหงื่อช่วยระบายความร้อนควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเรา นะไขมันทำไม ทำให้ชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยไม่ให้เซลล์มันถูกความร้อนทำลาย ได้ด้วยรักษาความสมดุลของร่างกายความรู้สึกต่างๆร้อนหนาวเย็นสัมผัสกดต้องอยู่ที่ผิวหนังทั้งหมดนั้นเป็นด่านแรกที่เราต้องรู้จักเขา นะครับ ต่อไประบบข้อต่อเลยนะฮะเราก็จะโอเคเรามี ระบบข้อต่อนะครับข้ามมาเลยก็เป็นเราเรียกว่า muscular skeletal system muscular คือกล้ามเนื้อ skeletal คือกระดูก ซึ่งต้องเป็นทั้งโครงสร้างและกล้ามเนื้อทำงานร่วมกัน นะครับ นี้ถ้าเราจะแบ่งกว้างๆระบบกระดูกและข้อเอามาดูตรงนี้ก่อนเรียกว่า skeletal system นะฮะอันนี้อาจารย์อัดเทปอยู่นะอนาคตพวกเราก็สามารถไปฟัง นะฮะอาจารย์เหนื่อยวันนี้ครั้งเดียว อนาคตพวกเราก็ ไปฟังในนี้ได้นะครับ
ไม่สอบก็เปิดดู
ฮะ
ไม่สอบก็เปิดดูเอง
ก็ไปทบทวนไงก็เราจะได้ไปเรื่องอื่นเพราะงานมันเรื่องมันเยอะมากเลย นะหาเรื่องกันเยอะหาเรื่องกันจริงๆ อยู่ดีๆไม่ว่าดีมาหาเรื่องกันนะพวกเรามาหาเรื่องกันนะ ระบบข้อกระดูกข้อต่อนะครับเราแบ่งโครงสร้างอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เป็นไงเด็กๆเกิดมามีกระดูกเท่าไหร่350 300บางตำราก็36กว่ามันไม่ตรงกันเหมือนกันนะ แล้วแต่ใครจะนับตรงไหนก็ประมาณ300กว่าชิ้น แต่พอโตเต็มวัยแล้วเหลือเท่าไหร่25 206ชิ้นตอนนี้เราก็เป็นตัว นี้เรามาดูรูปร่างการแบ่งรูปร่างของกระดูกจะแบ่งออกเป็น4อย่าง นะอย่างแรกเรียกว่ากระดูกยาวแบบยาวจำไหมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากระดูกไหนยาวเห็นไหมยาวๆต้นแขนปลายแขนกระดูกต้นขาปลายขานะยาวไหมยาว นะครับ อันนี้เป็นกระดูกยาวกระดูกสั้น เป็นชิ้นเล็กๆเป็นไงครับ ข้อมือเห็นไหมตรงข้อมือถ้าเป็นกระดูกฝ่ามือกระดูกนิ้วจะกระดูกยาวเห็นไหม กระดูกข้อเท้าสั้นไหม สั้นนั่นอันนี้ก็ นั้นเวลาไปสอบอาจจะเจอถามว่ากระดูกชิ้นเนี้ยเป็นกระดูกสั้นหรือยาวกระดูกแบบไหน อันนี้ต้องเราดูด้วยกระดูกแบนๆ flat bone มีอะไรแล้วบ้างแบนๆ นี่ ซี่โครงแบนจับแล้วออกแบนๆนะฮะไหปลาร้าหรือกระดูกกะโหลกจริงๆมี8ชิ้นพอหยิบออกมาเนี่ย8ชิ้นนั้นเนี่ยไปรอยต่อเห็นไหม เกิดจาก8ชิ้นมาเรียงกันถอดออกได้ ถอดออกได้เวลาที่คน ได้รับการผ่าตัดสมองเขาจะถอดชิ้นออกมา แล้วก็อาจจะทำกะโหลกเทียมติดเข้าไปบางทีอุบัติเหตุแล้วมันแตกไง เห็นไหมก็ใส่ได้8ชิ้นก็เป็นถือว่าเป็นกระดูกแบนเหมือนกันและอีกตัวหนึ่งคือกระดูกรูปร่างไม่แน่นอนหรือรูปร่างแปลกๆก็คืออะไร กระดูกสันหลังดูสิ จะกลมก็ไม่ใช่จะยาวก็ไม่เชิงมีอะไรยื่นมาด้วยเห็นไหม อันนี้เขารูปร่างแปลกแล้วหรือกระดูกเชิงกรานที่มัน จะแบนก็ไม่ใช่จะกลมก็ไม่ใช่นะว้าวๆแหว่งๆเห็นไหม เห็นไหมก็เป็นรูปร่างแล้วเราจะดูจากของจริงได้ด้วย อันสรุปแล้วก็มีกระดูกยาว ก็คือต้นขา femur ต้นขา femur นะครับปลาย ขามี2ชิ้น tibia กับ fibula ก็คือกระดูก หน้าแข้งด้านในกับด้านนอก นะเราเรียกภาษาไทยว่าด้านแข้งหน้าแข้งด้านในกับด้านนอกด้านในคือท่อนใหญ่ พอรวมไปเป็นข้างล่างก็คือเป็นตาตุ่ม ตาตุ่มเราเนี่ยตาตุ่มด้านในคือมัดกระดูกอันนี้ตาตุ่มด้านนอกคือตรงนี้ เห็นไหม อันเล็กอันเล็ก นั้นตาตุ่มด้านไหนใหญ่กว่า ด้านในใหญ่กว่าด้านในดิด้านในแนวนิ้วโป้ด้านใน นะ อันนี้ถ้าเส้นอันเล็กนั้นกระดูกนี้ละบางเล็กก็อาจหักได้เวลาโดนเตะขาโดนอะไร ที่นักฟุตบอลพอโดนเตะขาข้างหลังโป๊ะหักเลยมันบางเห็นไหม บางต่างกันเยอะเลย อันนี้ก็เกิดข้อต่อกระดูกสั้นนะก็จะเป็นพวกกระดูกข้อมือข้อเท้า นะรูปร่างแปลก irregular bone นะครับก็จะมีพวกกระดูกสันหลังกระดูกใบหน้า แปลกไหม จะกลมก็ไม่ใช่กระดูกใบหน้าว้าวๆแหว่งๆนะครับ นั้นสรุปหน้าที่ของกระดูกมีอะไรบ้าง เป็นโครงสร้างของร่างกายเพราะว่าถ้าไม่มีโครงกระดูกไว้เราก็คงจะไปนอนไหลอยู่ข้างล่าง <laughs> ไหลไปอยู่ข้างล่างไปเลยหน้าตาคงจะไม่มีอย่างนี้หรอกนะช่วยในการเคลื่อนไหวไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อก็ไปเกาะทำให้มันงอมันเหยียดนะฮะถ้าไม่มีกระดูกไม่มีข้อต่อเราก็เคลื่อนไหวไม่ได้ นะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวพวกนี้ก็ต้องผ่านระบบการควบคุมของสมองระบบประสาทตามมานะปกป้องอันตรายไหม ปกป้องไหนบ้าง ซี่โครง ปกป้องอะไรซี่โครงปกป้องอะไร ปอดหัวใจนะฮะกะโหลกปกป้องอะไรสมองเห็นไหมไขสันหลังไอ้กระดูกสันหลังปกป้องไขสันหลังเห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวปกป้องเข้ามา สะสมแคลเซียมด้วยกระดูกเราเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมมันมีเซลล์เล็กๆๆเข้ามาข้างในเวลาที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสอะไรต่างๆมันก็เข้าไปสร้างให้เป็นเนื้อกระดูกของเราภายในจะถ้าส่องกล้องไปก็จะเป็นเซลล์เล็กๆขึ้นมาข้างในแต่ข้างในก็จะเป็นโพรง นะจะแข็งนอกแต่ข้างในนุ่ม นะครับไม่ใช่อะไรนะกรอบนอกนุ่มใน <laughs> นะกรอบนอกนุ่มในแต่ของเราเป็นไงกรอบนอกนุ่มในได้เหมือนกันแต่แข็งนอก อ่อนในแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วก็กระดูกของเรายังช่วยในการได้ยินด้วยรู้ไหมกระดูกตรงไหน ในหูเนี่ยแต่หูชั้นกลางมีกระดูกอยู่ข้างละ3ชิ้นค้อนทั้งโกน มีกระดูกเล็กๆช่วยทำให้เราได้ยิน นะครับก็อยู่ในหูนั่นเอง แล้วก็สร้างเม็ดเลือดครับ กระดูกสำคัญนะครับ เป็นตัวสร้างเม็ดเลือดแล้วก็ส่งเข้าสู่กระแสเลือดเม็ดเลือดอะไรได้บ้าง เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต้องสร้างที่ไขกระดูกข้างในมีไขกระดูกอยู่ ครับที่เราทุบข้างในใช่ไหมถ้าหมูไหม ต้มน้ำกระดูกเห็นไหมพอทุบไปข้างในจะมีเลือดออก เอาหน่า อีกหน่อยกระดูกเราไปทุบ <laughs> ข้างในจะเป็นเลือดเห็นไหมเป็นเลือดอยู่ข้างในเลยแล้วมีเซลล์เขาเรียก red bone marrow red bone marrow เป็นไข marrow แปลว่าไขกระดูกซึ่งเป็นตัวสร้างเม็ดเลือด นะครับตัวสร้างเม็ดเลือด ฉะนั้นสรุปแล้วกระดูกเรามีทั้งหมด206ชิ้นในวัยเด็ก200 350โอเคตรงกับตรงนั้นและหยุดเจริญเติบโตที่อายุ ตรงนี้พวกนี้หมายเหตุไว้อยากให้หมายเหตุเพราะจะเป็นข้อสอบมากกว่า นะครับ สรุปแล้วแล้วตอนนี้การแบ่งกระดูกนอกจากเมื่อกี้เราแบ่งตามรูปร่าง ตอนนี้เราแบ่งตามตำแหน่งที่อยู่บ้าง นะฮะตอนนี้เราก็ต้องตำแหน่งที่อยู่เราแบ่งออกเป็นส่วน2ส่วนใหญ่ๆคือเขาเรียกว่ากระดูกแกนกลางอะไรที่อยู่กลางๆเนี่ยเรียกกระดูกแกนกลาง นั้นถ้ามองนี้น่าจะเป็นอะไรบ้าง ศีรษะกระดูกหน้ากะโหลกสันหลังถูกไหมกระเบนเหน็บ กระเบนเหน็บแต่เชิงกรานนี่ยังดูก่อนนะครับก็แบ่งเป็นกะโหลกศีรษะ นะครับกะโหลกศีรษะเนี่ยแบ่งเป็น8ชิ้น นะครับ นะ8ชิ้นเอาคร่าวๆนะกะโหลกศีรษะเป็น8ชิ้นจริงๆมีชื่อเยอะแล้วเลยนะแล้วมีรอยต่อเขาเรียกว่า suture เห็นไหมมีรอยต่อ นะฮะมีรอยต่อถอดเป็นชิ้นๆได้ถอดประกอบได้ครับ ใครอยากจะถอดประกอบซ่อมแซมได้ นะเราเป็นชิ้นๆรวมกันมา8ชิ้นนะครับ นะแล้วก็กระดูกหน้า กระดูกกะโหลกก่อนมี8ชิ้นมีแต่ frontal bone นะ frontal bone ก็อยู่ด้านหน้าเลยนี่ นะอยู่ด้านหน้าเราเลยนะผากเราเนี่ยเรียก frontal front แปลว่าหน้า front นะเวลาเราไปหน้าไปที่ไหนไปรอที่ front นะด้านหน้านะด้านหน้า front frontal bone parietal bone นะครับมาก็อยู่ด้านถัดลงมา parietal bone occipital bone อยู่ตรงนี้ ท้ายทอยหรือเราเรียกว่า กระดูกท้ายทอย นะกระโหลกท้ายทอย นะ sphenoid นี่อยู่ ข้างล่าง นะลึกลงไป นะครับขมับอยู่ตรงไหน ตรงนี้เลยขมับ temporal bone temporal นะฮะ temporal bone นะหรือกระดูกขมับเราเรียกภาษาไทยก็ได้ค่ะมี2ชิ้น occipital มี1ชิ้นครับตรงนี้ frontal มี1ชิ้น ข้างนี้มี2 parietal มี2เป็น6แล้วก็มี sphenoid อยู่ข้างล่างใต้นี้อีก1 7นะอีกตัวหนึ่งก็จะมี ethmoid ซึ่งอยู่ใต้อีก มองไม่เห็น เล็กๆอยู่ข้างล่างอีกก็ ethmoid ก็จะเป็นอีกต้องเปิดกระโหลกแล้วเลาะดูข้างล่าง นะมันเพราะมันเหมือนปิดหมดไง เอาเราคร่าวๆว่ามี8ชิ้นกระดูกที่สำคัญใหญ่ๆก็คือ temporal ที่เราต้องรู้จักเพราะว่าขมับเรานวดบ่อย frontal อยู่ตรงนี้ parietal อยู่ตรงนี้ occipital อยู่ตรงนี้ นะ occipital ก็อยู่ด้านหลัง ส่วน sphenoid กับ ethmoid อยู่ข้างล่างก็ไม่ต้องซีเรียสมัน นะแต่ที่เราจับหัวเขาอยู่เนี่ยจับได้เท่านี้ นะครับ นะฮะ กระดูกหน้าอุ้ยเยอะแยะเลยมีกระดูกจมูกกระดูกขากรรไกรล่างกรรไกรบนนะ อันนี้ก็มี กระดั้งจมูกนะมีกระดูกดั้งจมูก nasal มี2ชิ้นนี่ นะ ข้างในมองแบ่งเป็น2ชิ้นโอ้ย นะ nasal bone นะครับ กระดูกเบ้าตาด้านในนี่ ก็มี2นะฮะมีขากรรไกรบนคือตรงนี้ ขากรรไกรล่างคือตัวนี้ เห็นไหม ระหว่างขากรรไกรเดี๋ยวเราต้องไปเรียนข้อต่ออีก ขากรรไกรบนก็เนี่ย เห็นไหมที่เราอ้าปากเคี้ยวหมากฝรั่ง เคี้ยวมากๆตรงนี้จะเจ็บ นะบางทีอักเสบได้เหมือนกันหรือบางทีเลื่อนปุ๊บบางทีอ้าค้าง หุบไม่ลงฮะ นะหุบไม่ลงแล้วก็เกิดจากจอยนี้เหมือนกัน จริงๆถ้าเราเรียนเรื่องจัดกระดูกข้อต่อเราต้องศึกษาจอยทั้งหมดเลย ที่เคลื่อนก็จับเข้าที่ได้
เวลามันค้างเราก็ดึงลง ดึงลงแล้วก็
ก็ต้องดูว่ามันค้างแบบไหนส่วนใหญ่มันมักจะหลุดมาด้านหน้าอย่างนี้ ก็ต้องดึงลงแล้วดันเข้า ผลักเข้าแต่มันจะเจ็บต้องอยู่ในภาวะที่เร็วแรงเหมือนกัน หรือบางคนบอกตบเลย <laughs> มันก็สวนกลับเลยหายเลยว่ะ <laughs> ใช่ไหมฮะ ขากรรไกรบนขากรรไกรล่าง กระดูกโคนลิ้นก็มีครับลิ้นที่เรากระดกได้ต้องมีกระดูกโคนลิ้นอยู่ นะครับ นี่กระดูกที่ทำหน้าที่การได้ยิน กระดูกแกนกลางเหมือนกันยังถือว่ากระดูกแกนกลางก็จะมีค้อนทางโกนซึ่งอยู่ในกระดูกอยู่ในหูชั้นกลางนะครับ ต่อไปกระดูกแกนกลางที่สำคัญคือกระดูกสันหลัง โอ้แปลกไหมนี่มีอะไรบ้างมาดูรูปร่างเขา นะเขาไม่ได้ตรงไปตรงมา ตรงนี้เราเรียกว่าตัวกระดูกหรือ body vertebral body ก็คือตัวกระดูกสันหลัง <coughs> ก็คือตรงนี้นั่นเองเห็นไหม นี่อันนี้คือตัวกระดูกสันหลัง body นะ มีลักษณะค่อนข้างเป็นแท่งกลมๆหน่อยนะครับ body เป็นที่อยู่ของอะไรครับ เป็นที่รองรับของหมอนรองค่ะหมอนรองกระดูกเป็นตัวรับน้ำหนักของร่างกายเวลาเรายืนน้ำหนักมันก็จะผ่านมานี่นั้นหมอนรองกระดูกก็ทำหน้าที่รับน้ำหนักด้วยเป็นโชคทำให้เราเคลื่อนไหวได้แล้วก็รับน้ำหนักกระโดดโลดเต้นมันก็ยุบขึ้นลงขึ้นลงนะฮะยุบขึ้นงั้นไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญตัวนี้ก็จะก่อปัญหาด้วยเหมือนกัน นะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า ตัวนี้เสาของมัน นะต่อไปด้านหลังตรงนี้เรียกหลังคา โค้งลงไปตรงนี้เป็นช่องว่าง ช่องว่างตัวนี้เป็นที่อยู่ของ เราเรียกว่า vertebral canal เป็นที่อยู่ของ ไขสันหลัง นี่ไง นะจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะมีช่องว่างอยู่ เหล็กตรงนี้ก็เปรียบเหมือนไขสันหลังเหล็กที่สอดเข้าไปเนี่ยนะ ที่ดามไว้เนี่ยเปลี่ยนมันสันหลังสอดเข้าไปก็คือเข้าไปอยู่ในรูนี้นั่นเอง เห็นไหมฮะ ไขสันหลัง นี้พอไขสันหลังแล้วรอยยังไม่พอแต่ละตัวก็จะมีปีกออก transverse process ก็คือตัวนี้เห็นไหม เป็นที่เกาะของกล้ามเนื้ออะไร กล้ามเนื้อหลังเห็นไหมปีกออกมานะมันแปลกกับเขา มันไม่ได้มีแท่งอย่างเดียวมันยังมีปีกออกมาอีกแล้วจากนั้นอีกไม่พอมันยังมีรอยต่อ แท่งที่เชื่อมข้างบนขึ้น มาต่อกับปีกมาต่อกับข้อต่อข้างบนตัวจะมีข้อต่อเล็กๆอยู่นี่อีก เขาเรียก facet joint นะครับจอยนี้สำคัญด้วยคนที่ปวดหลังบางทีเกิดจากตัวเนี้ยติดขัด ข้อเล็กๆข้างในเลยนะฮะ นี่แหละเมื่อกี้ที่เรา พี่เขาเป็นปวดหลังอาจารย์ต้องเข้าไปแก้ในกระดูกต้องไปขยับกระดูกข้างใน นะฮะไปขยับกระดูกข้างในไม่ได้ไปแก้